สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ ดำเนินรายการโดยผมสุรชัย พันธ์เพิ่มพูนครับ ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Yamaha XSR หนึ่งห้าห้า ในการประกวด Yamaha Custom Made Battle สองพันสิบเก้า โดยมีสำนักแต่งทั่วประเทศรวมทั้งหมด สี่สิบเอ็ด แห่งร่วมประชันฝีมือในการประกวดครั้งนี้ ต้องบอกเลยครับว่าเป็นการประกวดครั้งยิ่งใหญ่ในรอบหลายปีที่ผ่านมา โดย Yamaha ได้มีการนำผลการประกวด สิบ อันดับแรกมาตั้งโชว์อย่างโดดเด่นในงาน Motor Expo สองพันสิบเก้า ครั้งนี้ ย้อนหลังกลับไปเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา Yamaha ได้มีการเปิดตัวรุ่น XSR หนึ่งห้าห้า เป็นครั้งแรกในโลกที่เมืองไทยของเราโดยในช่วง สาม เดือนแรกของการจำหน่ายนั้นก็ปรากฏว่า XSR หนึ่งห้าห้า ได้รับการตอบรับจากผู้ใช้มอเตอร์ไซค์คนไทยเป็นอย่างดี หลายคนเปลี่ยนแนวมอเตอร์ไซค์จาก Sport Full Fairing มาขี่ XSR หนึ่งห้าห้า ในแบบ Sport Heritage โดยบอกว่ามันขี่แล้วสบายกว่ากัน รวมถึงมีดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ขี่ได้ยาวนานหลายปี รวมถึงสามารถนำมาตกแต่งได้อย่างเต็มที่ตามสไตล์ของแต่ละคนที่ชอบไม่เหมือนกัน และคันนี้เป็นผลงานของสำนักแต่ง เควินส์ มาในคอนเซปต์ Cafe Racer รถแข่งย้อนยุคของ Yamaha ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ สังเกตดูจีนะครับว่า Full Fairing ด้านหน้านั้นจะมีไฟหน้าทรงกลมแบบนี้ ดีไซน์ส่วนใหญ่จะเป็นความโค้งมน โดยในช่วงแรกมีการนำแผ่นโลหะเช่นอลูมิเนียม มาตีขึ้นรูปเป็น fairing นะครับได้อย่างสวยงาม และเป็นการปรับแต่งในสไตล์ที่โดดเด่นเร้าใจ ให้อารมณ์แบบรถแข่งย้อนยุค นับได้ว่า XSR หนึ่งห้าห้า นั้นตกแต่งได้อย่างหลากหลายทีเดียว ซึ่งขณะนี้ในกลุ่มของตลาดรถประเภทนี้กำลังเติบโตเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในการแถลงข่าวแนะนำ Yamaha XSR หนึ่งห้าห้า วันที่ สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมานั้น ประธานกรรมการบริหารของ Yamaha Motor ที่ญี่ปุ่นได้บินมาร่วมงานด้วยตัวเอง และมีการกล่าวถึงแนวโน้มของตลาดในอนาคตจากนี้ไปครับว่า รถในแนวทางของ Sport Heritage นั้นกำลังได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นทั้งในตลาดของยุโรปและอเมริกา รวมถึงญี่ปุ่นก็เช่นกัน ดังนั้นการเปิดตัวของ XSR หนึ่งห้าห้า ในเมืองไทย Yamaha เองก็มีความคาดหวังว่านะครับตลาดนี้คนไทยจะตอบรับเป็นอย่างดี และมีการขยายตัวอย่างต่อเนื่องนับจากนี้ไป ซึ่งคำว่า Sport Heritage นั้นมันคือการผสมผสานชีวิตบนความร่วมสมัย หลงไหลในความเป็น Heritage หรือใช้ประวัติศาสตร์หรืออดีตที่ผ่านมาเป็นแรงบันดาลใจเพื่อการใช้ชีวิตในปัจจุบันของเรา สรุปก็คือ การนำอดีตและปัจจุบันมาบรรจบกันนั่นเองครับสำหรับ XSR คันนี้เป็นของสำนักแต่ง Evo Racing มาในคอนเซปต์ Moto Armor ชุดเกราะของนักรบ สังเกตดูเจนนะครับว่ามันมี full fairing ด้านหน้าและไฟหน้าทรงกลมในสไตล์ของ Cafe Racer แต่จุดที่โดดเด่นและแตกต่างจากรถทั่วไปก็คือการมีสวิงอาร์มหน้าและสวิงอาร์มหลังแบบแขนเดี่ยว ให้ความโดดเด่นและเร้าใจเหนือชั้นอย่างแท้จริง มีการเดินเส้นสติ๊กเกอร์ไปตามขอบของ fairing นะครับให้ความโค้งมนที่กลมกลืน ซึ่งดีไซน์แบบนี้นะครับกับ fairing หน้า คนญี่ปุ่นกำลังชื่นชอบเป็นอย่างยิ่ง คันต่อมาเป็นของสำนักแต่ง Storm ต้องบอกเลยครับว่าคันนี้มี fairing ที่แตกต่างจากรถทุกคัน มันคือการออกแบบ fairing ที่มีลักษณะของ Cafe Racer จากความฝัน โดยชุด fairing หน้านั้นคลุมถึงล้อหน้า ให้ความแปลกแตกต่างจากรถคันอื่นๆ แต่ดูแล้วสวยงามลงตัวนะครับไม่แพ้ใครเหมือนกัน ถัดมาเป็นของสำนักแต่ง ดี เอ็ม ซี Custom Bike มาในคอนเซ็ปต์ที่ว่าชาละวัน Scrambler ในภาพรวมแล้วมันคือมอเตอร์ไซค์สไตล์วิบากย้อนยุค ขณะนี้นะครับในกลุ่มรถสปอร์ตขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ถ้าเป็นแบบ racing นะครับจะมีประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของตลาด ยามาฮ่านั้นครองอันดับที่หนึ่งครับ มีส่วนแบ่งสูงถึง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถ้า Sport Naked รวมถึง Sport Heritage คันนี้ด้วยนั้น ในภาพรวมนะครับมีประมาณ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ยามาฮ่ามีส่วนแบ่งตลาดในกลุ่มนี้อันดับที่หนึ่งเหมือนกันครับ ทั้งหมด สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และสำหรับ XSR หนึ่งห้าห้า คันนี้เป็นของสำนักแต่ง เอส อาร์ วาย Shop มาในสไตล์ของ Tracker และ Dragster ผสมผสานกันครับ ปิดท้ายกันที่สำนักแต่ง Molin Racing คันนี้นะครับตกแต่งด้วยอลูมิเนียมทั้งคัน ถังน้ำมันนะครับเป็นอลูมิเนียมตีขึ้นรูป ในแบบ handmade รวมถึง Undercowling ที่เป็นอลูมิเนียม และก็ตะแกรงท้ายเป็นอลูมิเนียมเช่นกันครับ และในงาน Motor Expo สองพันสิบเก้า ปีนี้ Yamaha ได้มีการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ทั้งหมด สาม รุ่น ประกอบไปด้วย Tenere 700 หรือ ที เจ็ด คันนี้นี่เอง มันคือมอเตอร์ไซค์แนว Enduro หรือ Adventure Touring รูปแบบใหม่ โดดเด่นด้วยเรือนไมล์แบบจอ แอล ซี ดี แนวตั้ง ลักษณะคล้ายๆกับกล่องแผนที่ในการวิ่งแข่งขัน Enduro ระยะทางไกลนั่นเองครับ จุดที่สะดุดตาอย่างมากในเรือนไมล์ชุดนี้ก็คือวัดรอบครับ พุ่งจากขอบซ้ายด้านล่างขึ้นไปเลี้ยวขวาทำมุมฉาก ให้ความโดดเด่นที่ไม่เหมือนใคร และไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Projector สี่ ดวงด้วยกัน พร้อมไฟ ดี อาร์ แอล ที่ขอบด้านล่างอีก สอง แถบ มันคือมอเตอร์ไซค์ที่เน้นการขับขี่ผจญภัย จะขี่ทางทะเลทรายก็ได้ ในป่าเขาก็ดี วงล้อหน้า ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ให้การปีนป่ายได้อย่างสมบูรณ์แบบ ดิสเบรกหน้าคู่ของ Brembo จุดนี้นะครับทำให้รถนั้นมีราคาค่อนข้างสูงทีเดียว จานเบรกขนาด สองร้อยแปดสิบสอง มิลลิเมตร พร้อม เอ บี เอส ดิสเบรกหลังนะครับ หนึ่ง ลูกสูบ สองร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตรสำหรับจานเบรก เครื่องยนต์บล็อกนี้เป็น สอง สูบเรียงแบบ Cross Plane Crankshaft สอง เพลาข้อเหวี่ยงแบบ สองร้อยเจ็ดสิบ องศา ที่แตกต่างจาก สอง สูบเรียงทั่วๆไป Double Overhead Camshaft แปด วาล์ว สี่ วาล์วต่อสูบ เป็นบล็อกพื้นฐานเดียวกันกับรุ่นของ เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด หรือว่า XSR 700 นั่นเอง ปริมาตรอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบเก้า ซีซี พลังแรงม้าสูงสุด เจ็ดสิบสอง แรงม้าที่ เก้าพัน รอบต่อนาที หกสิบแปด นิวตันเมตร ที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาที รุ่นนี้เบาะนั่งสูงครับ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร ถังน้ำมันจุ สิบหก ลิตร วิ่งได้ไกลกว่า สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตร น้ำหนักโดยรวมอยู่ที่ สองร้อยสี่ กิโลกรัม ยามาฮ่าเปิดราคารุ่นนี้นะครับอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าเปรียบเทียบราคากับค่ายอื่นในแบบ Enduro ที่มีขนาดใกล้เคียงกัน ต้องบอกเลยว่า Tenere เจ็ดร้อย นั้นถูกกว่าและน่าขี่มากกว่าอย่างเห็นได้ชัด นับเป็นแนวทางใหม่ของ Yamaha ในเมืองไทย กับการเปิดตลาดมอเตอร์ไซค์แนว Adventure Touring ขนาดกลาง เจ็ดร้อย ซีซี ในครั้งนี้ ผลตอบรับจะเป็นอย่างไร ติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้า รุ่นที่ สอง ที่มีการเปิดตัวในงาน Motor Expo สองพันสิบเก้า ปีนี้ก็คือ Yamaha T-Max ห้าหกศูนย์ ซึ่งมา สอง แบบด้วยกันก็คือรุ่น Standard สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น Tech Max วางราคาไว้ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งอัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีที่เหนือชั้นกว่าใคร มันคือ sport automatic หรือ big scooter อันดับที่ หนึ่ง ของตลาดในยุโรป แม้ว่าคู่แข่งขันหลายค่ายนะครับได้มีการพัฒนามอเตอร์ไซค์ big scooter ออกมาแข่งขันด้วย แต่ไม่สามารถที่ทำอะไร Yamaha T-Max คันนี้ได้ ซึ่ง T-Max ห้าหกศูนย์ คันนี้เป็นเจเนเรชันที่ เจ็ด ของตระกูล T-Max ทั้งหมดที่มีการพัฒนามายาวนานกว่า ยี่สิบ ปี ชุดเรือนไมล์ทรงกลมคู่ เข็มวัดรอบและเข็มความเร็วยังคงเหมือนเดิมครับวางไว้แนวดิ่ง ตรงกลางมีจอ แอล ซี ดี บอกระยะทางและนาฬิการวมถึงปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงและอื่นๆ ครบทุกฟังก์ชัน จุดเด่นที่ T-Max ห้าร้อย T-Max ห้าสามศูนย์ มันจนถึง T-Max ห้าหกศูนย์ ในครั้งนี้เหนือกว่าคู่แข่งขันทุกค่ายก็คือว่าเครื่องยนต์ของมันนั้นเป็นแบบ สอง สูบเรียง ห้าร้อย ซีซี ปรับเพิ่มเป็น ห้าร้อยสามสิบ และ ห้าร้อยหกสิบสอง ซีซี ในครั้งนี้ ให้พลังแรงบิด แรงม้าที่เพิ่มมากขึ้น โดยแรงบิดนั้นเพิ่มขึ้นประมาณ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เครื่องยนต์ชุดนี้มีผู้เล่หน้าผู้เล่หลังอยู่ในตัวเครื่อง และมีสายพานตัวแรกนะครับที่ทำการปรับเปลี่ยนอัตราทด จากนั้นมีการส่งกำลังด้วยสายพานแบบฟันเฟืองไปที่ล้อหลัง นี่คือความโดดเด่นที่แตกต่างไปจากรถมอเตอร์ไซค์ big scooter ทั่วๆไป สังเกตดูเจนะครับว่า swing arm หลังของมันนั้นเป็น swing arm แบบรถมอเตอร์ไซค์ทั่วๆไป ให้ความคล่องตัว ให้ความพลิ้วในการเข้าโค้ง ยึดเกาะถนนได้เป็นอย่างดี ขณะที่ big scooter ของยี่ห้ออื่นนั้น ใช้เครื่องยนต์เป็นตัวทำหน้าที่ swing arm ทางเทคนิคเรียกว่า Unit Swing น้ำหนักเครื่องยนต์ที่มากเกินไปส่งผลให้การเข้าโค้งไม่สามารถพลิ้วได้อย่าง T-Max ห้าร้อย จนถึงวันนี้ครับ T-Max ห้าหกศูนย์ จากการดูทิศทางของตลาดในยุโรปแล้ว ยืนยันกับคุณผู้ชมเลยครับว่า T-Max ห้าหกศูนย์ นั้นจะสานต่อความสำเร็จของ T-Max ห้าสามศูนย์ และ ห้าร้อย ได้อย่างแน่นอน รุ่นที่ สาม ที่มีการเปิดตัวในงาน Motor Expo สองพันสิบเก้า ปีนี้ก็คือ Niken มอเตอร์ไซค์ที่มีล้อหน้าคู่ขนาดใหญ่ สังเกตดูจะเห็นนะครับว่ามันมีชุดเรือนไมล์แบบ Full แอล ซี ดี Handlebar ทรงปีกนกที่มีขนาดกว้าง ชุดไฟหน้านะครับเป็นแบบ แอล อี ดี เช่นกัน ยุคสมัยใหม่นี้นะครับเป็น แอล อี ดี Projector จะให้ความโดดเด่นที่ล้ำหน้าล้ำยุคกว่า แอล อี ดี ธรรมดาทั่วๆไป สังเกตดูอีกนิดนึงจะเห็นว่ารถคันนี้มีล้อหน้าคู่ และก็จะมี Upside Down หน้าข้างละหนึ่งคู่ รวมแล้วทั้งหมด สอง คู่ด้วยกัน มันคือโครงการพัฒนาระบบ Leaning Multi Wheels ก็หมายความว่าเวลาเข้าโค้งมันมีล้อหน้า สอง ล้อช่วยค้ำยันให้เกิดความมั่นคง และเอียงได้ถึง สี่สิบห้า องศา โดยที่ล้อหน้าไม่เกิดการลื่นไถล ล้อหน้าขนาด สิบห้า นิ้ว หน้ายาง หนึ่งสองศูนย์ทับเจ็ดสิบ ขณะที่ยางหลังนั้น สิบเจ็ด นิ้วครับ หน้ายางกว้าง หนึ่งเก้าศูนย์ทับห้าสิบห้า รุ่นนี้ใช้พื้นฐานเครื่องยนต์ สาม สูบเรียง Cross Plane Crankshaft ของรุ่น เอ็ม ที ศูนย์เก้า ให้พลังแรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้า แปดร้อยสี่สิบเจ็ด ซีซี สาม สูบเรียง สิบสอง วาล์ว สี่ วาล์วต่อสูบ คันเร่งไฟฟ้าแบบ Yamaha Shift Control Throttle มี Riding Mode นะครับ พร้อม Cruise Control และ Traction Control ป้องกันล้อหลังลื่นไถล นอกจากนี้แล้วยังมี Quick Shifter ปรับเปลี่ยนเกียร์ขึ้นลงโดยไม่ต้องกำคลัตช์ รวมถึง Slipper Clutch ลดแรงกระชากของเครื่องยนต์ในขณะขับขี่ เบาะนั่งสูง แปดร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ถังน้ำมันจุ สิบแปด ลิตร น้ำหนักรวมอยู่ที่ สองร้อยหกสิบสาม กิโลกรัม Yamaha เปิดราคาไว้ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดของ Yamaha ในงาน Motor Expo สองพันสิบเก้า ซึ่งได้มีการแนะนำรถใหม่ทั้งหมด สาม รุ่นในงานครั้งนี้ครับ